เอมี่ คิมซอยเออร์ในชุดมัทนา ออกแบบโดยแม็กซี่ลาลา จากห้องเสื้ออันคุนิยะ นางมัทนาพาธาเป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน ไม่ว่าจะเจอปัญหาหรือว่าอุปสรรคใดๆ เธอจะเผชิญกับสิ่งนั้นโดยใช้พลังแห่งความรัก
MUT 33 แพรว ปฏิตาสันติวิทย์ ในชุดอัตตมัทนา ออกแบบโดยคุณเขมรัตน์สุนทรนนท์จากห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่นำเอกลักษณ์ของชุดไทยโบราณ ผสมผสานกับความสมัยใหม่ ผ้านุ่งตาข่ายได้แรงบันดาลใจจากการถักผ้ากรองทองประดับเพชร ตัดเย็บคล้ายการนุ่งผ้าสดตามประเพณีดั้งเดิม สบายปักเลื่อมโบราณสวยงาม ตามลวดลายสะพักทอง พร้อมเครื่องถนิมพิมพาภรณ์
MUT 45 อิงระดามณีกาญจนรัตน์ในชุดกุพชกนารี ออกแบบโดยคุณต่อ จากห้องเสื้อห้องแต่งตัว The Experience ในตัวชุดจะดึงจุดเด่นและโครงสร้างของดอกกุหลาบ มาประยุกต์ให้เข้ากับชิ้นงาน อันเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักอันเป็นสากล ผนวกกับการจัดทำเครื่องประดับศิราภรณ์ที่ออกแบบให้มีกลิ่นอายและลวดลายของความเป็นไทย ที่ผสมผสานรายละเอียดและแง่มุมของวิวัฒนาการทางอารยะ และวัฒนะอย่างลงตัว
ใบตอง จรีรัตน์เพชรโสม ในชุดลำหับชนไพร The Jungle Girl ออกแบบโดยครูบิ๊กพีรมนชมทวัฒน์จากห้องเสื้ออาภรณ์งามสตูดิโอ ใบตองรักและเคยได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของชนเผ่าทางภาคใต้ ที่รู้จักกันในบทประพันธ์เงาะป่า แท้ที่จริงแล้วเขาคือมันนิ ซึ่งแปลว่ามนุษย์ ใบตองต้องแสดงเป็นมันนิเพื่ออยากให้รู้ว่า ไม่ว่าจะอยู่ส่วนไหนมุมไหนและเป็นใครบนโลก ก็ควรได้รับโอกาสของการเป็นมนุษย์ที่เท่ากัน
MU
เมขลาล่อแก้ว ออกแบบโดยคุณอันวุฒิชัยแก้วล่า จากห้องเสื้ออันคุนิยะ แรงบันดาลใจมาจากชื่อของพรฟ้า พรจากฟ้า จึงเกิดมาเป็นชุดเมขลาล่อแก้ว ที่อยู่บนฟ้า ใช้เทคนิคตัดเย็บปักสะดึงแบบไทย ลงบนตะข่ายสีเทา ตัวเรือนเครื่องประดับใช้เกี้ยวยอดสีเทาเงินและความใสของหยดน้ำ เสมือนสายฝนแผ่สว่างเรืองรอง เป็นที่หมายปองของเหล่าทวยเทพ
MUT 09 ออยปิยธิดาโพทอง ในชุดวสุนธราพระสุธาธรณี มารดาแห่งพื้นปฐพีทั่วทุกธรณีสีชาติไทย ออกแบบโดยคุณเดชาสวยดีจากห้องเสื้อ Star Inside พระนางวสุนธราหรือพระแม่ธรณีกุลสตรีที่ถูกกล่าวขานถึงมากที่สุดในวรรณคดีไทย พระมารดาของพื้นแผ่นดิน คอยค้ำจุนทุกสรรพสิ่งให้สมดุลทรงเปรียบเสมือนแม่ ผู้คอยดูแลและปกป้องให้ที่พักพิง และมอบความมั่นคงให้กับลูกๆทุกคน
MUT 08 วีนา ปวีนาสิงห์ในชุดนางมโนรา ออกแบบโดยคุณทีผาสุก วีนาเคยมีประสบการณ์ร่ายรำมโนราสมัยยังเด็กทำให้ได้เห็นความงามที่มีมิติ งดงามราวกับภาพวาดของอาจารย์จักรพันธ์โปสยกฤตจึงเลือกชุดนี้มานำเสนอความวิจิตรบรรจง ผสมกับกลไกร่วมสมัย เสกสรรให้ภาพของมโนราในฝันกลายเป็นความจริง
MUT 43
ในชุดรจนานารี ออกแบบโดยคุณกมลรสทูลพิรม จากห้องเสื้อทรงเสน่ห์ผ้าลายอย่าง นางรจนาเปรียบดังประชาชน มาลัยเปรียบดังประชาธิปไตย การเสี่ยงมาลัยคือการเลือกตั้ง เจ้าเงาะเปรียบดังข้าราชการผู้ได้รับการเลือกให้มาดูแลคุ้มครองนำเสนอเรื่องราวของสิทธิเสรีภาพอันชอบธรรมนำเสนอทุกตัวละครภายใต้ชุดเดียว ผ่านงานหัตถกรรมไทยอย่างงดงาม
MUT 91 ซินดี้อเล็กซานดราแฮงกี ในชุดนางสุพรรณมัจฉา ผู้ออกแบบโดยและห้องเสื้อหงสาวดี นางสุพรรณมัจฉาจากวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์เป็นธิดาของทศกัณฐ์ท่อนบน เป็นคนท่อนล่างเป็นปลา งามโสภาผิวพรรณเป็นสีทองงดงามยิ่ง พบรักกับหนุมานใต้มหาสมุทรเมื่อครั้งพระรามให้หนุมานถมมหาสมุทรไปยังกรุงลงกา
MUT 71 กวาง แพรวัชระชมิตร ในชุดไตรรงค์อนงนาถสุพรรณมัจฉา ออกแบบโดยคุณอัครรัตน์ภูสนพงศ์จากห้องเสื้ออาร์ตอัครรัตน์เนรมิตศิลป์จากความงดงามของนางสุพรรณมัจฉา นางในวรรณคดีไทยเรื่องรามเกียรติ์จึงเกิดเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบชุด ซึ่งผู้ออกแบบได้นำความงดงามของนางสุพรรณมัจฉา มาผสมผสานกับความงามของสีสันที่สะดุดตาอย่างปลากัดไทย สัตว์น้ำประจำชาติที่ทรงคุณค่า